ใครก็ตามที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่สถานที่แห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพ ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาล แต่ที่นี่มีห้องเก็บศพ รวมถึงร่างผู้เสียชีวิตอยู่เต็มไปหมด และยังมีผู้ป่วยรอรักษาจากโรคประหลาดนี้ อีกเป็นจำนวนมากด้วย แม่ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้ ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆจากภาครัฐทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าหากเชื้อโรคนี้หลุดรอดออกไป ครอบครัวคุณ คนที่คุณรัก อาจติดเชื้อนี้และตาย
เฮ้ยแก ดูนี่ดิ
และคนที่เสียใจที่สุด
ไร้สาระ เขาทำคอนเทนต์มั้ง
ก็คือคุณ ช่วยกันเปิดเผยเรื่องนี้จนกว่าเราจะได้คำตอบ
เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย โอ๊ย
เปิดประตู หยุด ถ้าเราเปิดประตูแล้วเชื้อมันแพร่ออกมา ทำให้ทุกคนตายหมดเธอจะรับผิดชอบไหม ไม่ได้ครับคุณ โอ้โห พี่ท็อป พี่ท็อป บอกให้เปิดประตูไงเขายังมีชีวิตอยู่ ไป เขายังมีชีวิตอยู่ ไป พี่ท็อป พี่ท็อป พี่ท็อปเปิดประตู
ผมไม่ได้ครับ
พี่ท็อป
พี่ฟังพี่ฟัง
พี่ท็อป พี่ท็อป พี่ท็อป